สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ <laughs> ปีใหม่พี่น้อง สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปี 2025 นะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปไหว้พระพี่น้อง มื้อนี้ไปไหว้พระ สิพาพี่น้องไปไหว้พระ มื้อนี้หิมะตกเด้ ตกอยู่ ตกหน่อยๆ ตกบ่หลาย สิพาพี่น้องไปไหว้พระมื้อนี้ ไปไหว้พระวัดเกาหลี ไปไหว้พระวัดเกาหลีนะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปไหว้พระ เอ้ย ปีนี้ขอให้หมานๆ ปังๆ เลยเด้อ หาเงินได้หมานๆ ขายของก็มีลูกค้าหลายๆ เด้อ <laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ว่าสิไหว้หัวหมู ไหว้ไก่ ไหว้ผลไม้ว่าซั่น ลืม ก็เลยว่ามื้ออื่นสิไหว้ สั่งหัวหมูสั่งหยังมาแล้ว มื้ออื่นจั่งสิได้ไหว้พี่น้อง ปะ เฮาไปหาไหว้พระกันจ้า อันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 9 โมง ตอนนี้เป็นอากาศครึ้มๆ อากาศหนาวแฮงพี่น้อง แต่เบิ่งชุดข่อยใส่มันหนาวคักส่ำใด ใส่เสื้อแขนยาวสองชั้น ไปจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ กำลังสิพาพี่น้องไปไหว้พระพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังจะไปไหว้พระกันนะจ๊ะ กำลังเดินทางไปไหว้พระ ไปไหว้พระเสริมบุญบารมีกันปี 2025 ไปพี่น้อง ไปจ้า ไปส่ง <laughs> สวัสดีพี่น้อง ป้าคนหลายคักมื้อนี้มาไหว้พระ มาไหว้พระกับพ่อใหญ่ป้า คนหลายแฮงคัก พุ้นน่ะ มาขายของ
있어. 그렇죠.
หืม 같이, 뭐, 같이.
야, 앞에 조심해.
아, 됐어. 아.
오빠 다리 아파. 같이 가. 오빠 그냥 차.
어, 아니던데? 아니, 그게 아니라.
อากาศหนาว
여기 집사람 그거잖아. 오늘은 무조건 가서 이거 드려야 된다고. 저 지금 왔어. 지금 왔어.
그래, 잘했다. 기도 많이 하고 와.
어, 고모부 나왔어. 그러면 안 와? <laughs> 나 지금 다리 쩔뚝 쩔뚝 거리잖아, 지금 아직.
고모 언제 와?
일주일 입원했다가 나머지는 그냥 회사 출근해서 일하고.
บรรยากาศดีมาก
항상 조심해야 돼. 새해 복 많이 받고.
<laughs>
어유. 영순 여사 이제 얼굴이 조금 더 할머니.
ปีใหม่พี่น้องคนก็เลยหลาย ปีใหม่มื้อนี้วันหยุดเกาหลีหยุดมื้อหนึ่ง คนหลายต่างชาติก็หลาย
될 거야? 아빠 4등. 아마 방생 그거 한다 그러면 집사람 또 방생한다고 막 그럴걸? 저번에 왔을 때도.
오빠 조심해.
왜냐면 이 겨우 여기 지금도 새가 있어. 지금 바닥에 새들 무조건 이걸 해야 되나 봐.
오빠 조심해 가.
그래, 그것도 가면 해. 그래서 지금 내 손에 지갑 들려 있으니까 빨리 내 노래 이거 취조해야 된다. 맨 처음에 올 때는 집에서 쌀을 싸왔어. 집에 있는 쌀 다 포장하고 뭐 하고 챙겨갖고 왔다니까 집에서.
태국은
그래도 되는 거요. 태국은 정면 빨리 나야 돼. 옛날에 나 왜 한번 수술해갖고 무릎이랑 발목 수술해서 한 1년 넘게 병원에 다녔잖아.
คนหลายแฮงคักพี่น้อง
거기가 갑자기 이번에
มาทุกปีหมอง นี่
사고 날 때 힘을 많이 줘서 너무 아파서
ปีนี้ก็มา หมองนี่มาทุกปีนะจ๊ะ
침 맞고 있어.
เพราะทะเลงามมาก
나는 침이 좋더라고.
ทะเลงามมาก
알았어요. 식사하시고 또 전화할게.
หมองนี่มาทุกปีพี่น้อง
어이. 사랑해, 고모.
<laughs> 사랑해
어이,
사랑해 고모 사랑해요. <laughs> ว่า
좋아, 왜?
아니 미아 비디오.
야, 오빠 이렇게 같이.
<laughs>
이렇게 같이. <laughs> 이렇게 같이. 미야, 여기 바위?
조심해. 아니 가.
아니, 아니, 고모 토끼.
미안 미안해. หนาวแฮงคักเด้อ แม่นเด้เด้ วันนี้เราจะมาปล่อยปลากันนะคะ วันนี้วันปีใหม่ไทยเราจะมาปล่อยปลาทำบุญจ้า <laughs> สามโตหมื่นพี่น้อง 오빠 비디오 해 거 있어.
아니, 오빠 아파. 이거 해. 오빠 이따 해줘.
วันนี้วันปีใหม่พ่อใหญ่โอป้าแล้วสิมาปล่อยปลาค่ะจ้ะโซชิเมะฮะ โอป้า คนหลายแฮงค่ะพี่น้อง 오빠 같이 stop stop. ลมแฮงค่ะพี่น้อง ลมแฮงมาก ลมแรงมาก ลมข้ามมาน่ะ ลมแฮงคัก
야, 사진. 이리 와, 생일 같이 사진 찍자.
มาหันไปทะเลมาที่นี่ก็สิมาไหว้พระแม่กวนอิมพี่น้อง เราจะมาไหว้ พระแม่กวนอิม
고기밥 주는 거예요.
그게 지금 잉어밥이라니까.
ป้า
종.
คนหลายแฮงค่ะ ของไง
야, 여기 두꺼비. 꼭꼭 두꺼비.
อืม บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาไหว้พระแม่กวนอิมจ้า บุญแล้วมายังตลาดพี่น้อง
그렇게.
มายังตลาดป๊าด
이게 되게 큰 거야.
ปู ปู阿拉斯加 오빠 먹어?
아니, 이거
ปู阿拉斯加
탕후루.
먹어?
하나 먹어?
먹어.
오뎅?
먹어.
근데 카드가 그 상처라고.
카드 돼요? มากินฮ้อนๆพี่น้องมากินฮ้อนๆ
몇 개 드셨어요?
5개요?
이름 뭐야 오빠?
오뎅.
오뎅 มากินโอเด้งกิน
어묵.
กินดูดู
미야, 이거 핏, 핏.
No no.
뭐 핏?
ดูดูพี่น้องโอเด้ง อืมฮ้อนแซ่บปะ
자.
<laughs> เผ็ดแซ่บปะ
응. 핏, 핏.
<laughs>
미야, 핏. 매워. 먹어?
먹어.
미야, 핏 미야 먹어.
알았어, 좀 이따.
오빠 매워.
<laughs> มากินโอเด้งอยู่ตลาดคนหลายหลายมื้อนี้
간장.
เนี่ยทุกคน
오빠 먹어. 이거 뜨거워. 미야, 미야.
เฮ้ย
เผ็ด 간장 이렇게 먹으면 맛있어.
เผ็ดแฮง น้ำซุป น้ำซุปนัวนัว
많이 매워?
เมีย배고파เมีย먹어.
먹어.
점심 몰라 먹어 먹어. <laughs> ไม้ที่สอง
맛있어. 오빠 좋아해.
오빠 텔폰. ปู คนหลายหลายพี่น้อง คนหลายครับ